โอ้ส่วนาษาี่ิปตะดู้วเกวาดิสายอายุละพ่ออยนาะยม่เกอพี่น้องที่ดูวเสนนอวดีไตโตอย่าบุนย์ไตโตาบ้าชะชาบดีเลยฮองกี้ย่าบุณย์อายุเนาะย่าดาววิดีโอหนึ่งอยู่เนาะแล้วฝาตัดตั้งน้องลูกเฟซบุ๊กให้ย่าบุณนเอาเวจชอลกันน้องลอวิดาอย่ไตโตบ้าชะชาย่าบุไตโต ที่หลงอย่างบเนี่ยไต่ตัวที่หงเาวยลดบาชะชายาบุเนี่ยหองกี่ยาบุเนี่ยอมวยอมีกงแขงกบไปอยูู่ดีหองกี่อยาบุเน่ยเฮ๋อจะบุหกุพกอากุงแกยาบุเนี่ยเอาว้อยู่น้มงมือวดาแต้ตัวซาบาชะายาบนเน่ยยดยาดาบ้านน้อเพื่อเเยกับานนอเพื่อเอซีรสเน่ยต่ตัวซาบาชะาเนเยกับานผู้เอวละกาอยู่หลอหล่อยาบุเน่เอวหลอดได้นอต่ตัวซาที่หลงกไปอยูู่แลวยังบุบบุบบัก เอ้งโคอามิงกุงไก็ไปนอตัวเจ็บบล้วาเอาอันช่งยาบุเอออานอเจะบบุกูพกกุงอลัมอมบากลองแกยาบุเอเออนอยาบุเนก็ไปยัดที่ตัวตะพูเวดมันนี้สัตยรสัตาใตดูยังกลบยาดาลอนาสักบากูวาดีไซ